สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เรามาทำงานโรงที่โรงหนังกันนะ นี่ เรามาดูแลโรงหนัง วันนี้เราได้งานมาเพราะเราไม่มีเงิน เราก็ต้องมาทำงาน
Can I have
สวัสดีค่ะคุณลูกค้า
ข้างล่างมีปืน
เอ้ย เก็บไว้อย่าให้คนลูกค้าเห็น แจกขนมเอาเอาขนมมาให้คุณลูกค้าหน่อยสิ
เก็บไม่ได้
ลูกอมหยิบมา เอาไปให้คุณลูกค้าอ่ะ
เอาโค้กไปด้วย
เฮ้ยไม่ต้องเขาจะเอาแต่ลูกอมเขาจะเอาขนมอย่างเดียวถ้าเขาเอาน้ำมันก็ต้องพูดน้ำสิ ไอ้นี่ก็รีบไปไหน
ทิ้ง water
เฮ้ยปีนไปไหนมาตุน
ทิ้ง water is a popcorn ไทย
มาแล้วมาแล้วมาแล้วมา ตุนหยิบแจกโซดาให้หน่อยแจกโซดา
Give me a soda.
ได้นี่ไง
หยิบโซดาแล้วก็กดตัวเขาเออกดซ้ำเฮ้ยอย่าไปยืนด้านบนซีลงมายืนด้านล่างอย่า
ขอบคุณพี่ ต่อไปจะเป็น
มาตุนเป็นคนหยิบของ
โอเค
เฮ้ยใครหยิบอันไหนได้ก็หยิบไปเลยโอเค อืมใครมาเลยอุ้ยมากันทีเดียว
Give me a soda.
แจกโซดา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 ลูกกระโตใหญ่ๆ
โซดาลูกกระโตใหญ่ๆ
<laughs> มาตุนเป็นคนแจกลูกอมพี่ตังเป็นคนแจกโซดาโอเค
โอเคพี่ต้องแจกน้ำพวกนี้ด้วยแล้วส่วนมาจะแจกแจกขนม
เขาเอาอะไรดูด้วยเด้อ
Give me a soda.
โอเคแจกโซดา
มันมีแต่โซดา มันไม่มีลูกอมนะ มาจนจะแจกพวกช็อกโกแลตลูกอมอะไรพวกนี้แล้วก็ป๊อปคอร์น
โอเค โอเคพี่ตังเป็นคนแจกโซดาอย่างเดียว นำขยะไปทิ้ง ถังขยะด้านนอกหลังอาคารโอเคนำขยะขยะอยู่ไหน
อุ้ยปืน
ขยะอยู่ไหนอะ เดี๋ยว ขยะ เปลือกกล้วยหรือเปล่านี่ไง อุ๊ย
ทำไมพวกเราทิ้งทำไมเราไม่มีกางเกงอะ
มาตุนถังขยะเราอยู่ไหนอะ
ข้างนอกหรือเปล่า
ไม่ใช่เราหาจุดขยะอยู่ เดี๋ยวขยะอยู่ไหนอะ มาตุนเอ้ยนี่ไง นำขยะออกนี่นี่นี่ได้ขยะมาแล้วขยะ เฮ้ยมาตุนนำหน้าไปเลยพี่ตังกลัว
พี่ตั้งอยู่ไหนเนี่ย
อยู่นี่ ไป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 
ถ้ามันมาด้านหลังก่อน
ไหนอะไหน
ไหนอะด้านหลัง
อยู่ไหน
อยู่นี่
อยู่ไหน
อยู่นี่
อยู่นี่อยู่นี่ไหน ไหนไหนถังขยะบ้านเก๋
แกไม่เห็น แกอยู่ข้างหน้าฉันแกจะเป็นอย่างนี้ล่ะ
อยู่ไหน
เขาบอกว่าหลังใช่ไหมอะหลัง
หลังอาคาร เขาบอกอยู่หลังอาคาร
นี่ไง
แล้วทำไมต้องเดินมาไกลขนาดนี้ด้วยดูด้านหลังให้ด้วยเด้อ ไป เลยลูกค้ามากขึ้นไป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 เร็ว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 นำหน้าแล้วไม่สนลูกใครแล้ว ไม่สนลูกใครแล้วไปละ
แกรอฉันด้วย ไอ้ตัวหัวแมง
เฮ้ยอย่าอย่าอย่าพูดคำหยาบ มาแล้วเด้อมาแล้วไปแล้วไปแล้ว
ลูกค้ายังไม่มาสักคน
ก็รอสิเออ
เฮ้ยมีขยะอีก
หยิบ หยิบโซดาไว้รอเลยมาตุนเอ้ยมาตุนหยิบขนมไว้รอเลย
มึงไป
เย่ลูกค้ามาเฮ้ย
ฉันต้องการอะไรคะ
แจกขนม
Can I have candy, please?
แจกขนม
โอเค เราไม่รู้ว่าคืนนี้เราจะรอดไหม <laughs> นะ
อุ้ยปืนหล่น
ฮะ
ปืนนี่ดูสิ
เอ้ย
ตัวอะไร
เขาเอาอะไร
May I get a popcorn?
ป๊อปคอร์นมาตุนป๊อปคอร์น
คอนอุ้ย
หยิบกระถางก่อนมาตุน เอ้ยเดี๋ยวทำเองก็ได้
ไม่เป็นไร
เอาได้แล้ว
มันจะเป็นคนประคนเจ็บประคน
ไม่พี่ตังทำให้ดูก่อนมาตุนต้องหยิบไอ้กระถางอะไรเนี่ย ไอ้แดงๆหนึ่งไอ้แดงๆขาวๆนะมาตุนหยิบมามันก็ได้แล้วโอเค ทำให้ดูเฉยๆ
เมื่อกี้ไฟมันดับเพราะอะไร
ฉันไม่รู้เพราะฉันไม่เพราะฉันไม่เห็น
ฉันจะเจ็บอะไรคะ
เขาต้องการ อะไรขนม
Can I have candy, please?
แจกขนม เอาไป กับ มันเป็นสิ่งน่ากลัวเลยนะไอ้ลูกค้า
เรามาทำงานที่นี่เราไม่รู้จะตลกหรือกลัว
นี่เก็บป๊อปคอร์น
มาแล้วลูกค้ามาแล้วลูกค้ามาแล้วเอาอะไรโซดาโอเค
Give me a soda.
โซดา
เฮ้ยไปไกลๆซิมาตุนมันแจกไม่ได้เนี่ย เอาไปเอาแล้วแกมาซื้อแล้วแกไปไหนไหน อ๋อเข้าไปดูในโรงหนังต้องซ่อมเครื่องป๊อปคอร์น อ่ะเดี๋ยวพี่ตังซ่อมเอง ซ่อมซ่อมชิคชิคยายชิคยายชิคยาย สี่สลาลาลา
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
คืนสองมาแล้ว
เย้
เราไม่รู้เราจะถึงคืนสามไหม
เออ
เพราะคืนสองมันจะเฮี้ยนขึ้น <coughs> ตายตายแล้วตายตาย อุ้ยไอ้นี่ตกใจ
ไม่ยังหลอนเลยหลับก่อนได้ไหมอ่ะนวด
ไหนนะ อะไรอะภาษาอังกฤษอ่านไม่ออก
อิสอ๋อก็เลยสลับสลับ
ไม่เป็นไรอุ้ยอุ้ยลูกค้าลูกค้า
ใครอะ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 เขาต้องการอะไรอะ
เขาต้องการโซดา หยิบโซดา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 ลูกกระโตใหญ่ๆ
มันควรเป็นป๊อปคอร์นลูกกระโตใหญ่ๆมากกว่า
มันควรเป็นแตงโม
ลูกแตงโมลูกกระโตใหญ่ๆโซดาลูกกระโตใหญ่ๆเลยมันควรจะเป็นโซดา
อุ๊ย
ลูกกระโตเล็กๆลูกกระโต
May I get a popcorn?
ป๊อปคอร์นมาตูนป๊อปคอร์น
แป๊บนึงนะคะคุณลูกค้า มันจะเตรียมป๊อปคอร์น
เดี๋ยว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  แอปเปิล แอปเปิลลูกกระโตใหญ่
ขนม
Can I have candy, please?
ๆขนมไป
ใครมาอีกนั่นน่ะ
ไม่รู้
ก็แบบ
ไม่มีนะ ไม่มีอุ้ยเหมือนจะมีนะ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ใครอ่ะเขาต้องการอะไร
เขาจะมาเครื่องนี้ โซดาพอดีมีอยู่
พี่ตังดู ติ๊งติ๊ง
อืม เฮ้ย ไฟดับ พนักงานปิดตัวลงอย่างกระทันหัน เอ้า เปิดเครื่องกำเนิดไฟฟ้าด้านนอกปะ ลุย
เดี๋ยวมาจนนำหน้านะ
เฮ้ย ไปเร็วๆ
นี่มันเหมือนมีตัวแดงๆอะไรอย่างเงี้ย
ไปสิ
ที่ไหนอ่ะ
อุ้ยอุ้ยอยู่ไหนอะ
หลังมั้ง
มันบอกว่าด้านนอก มันจะใช่ด้านหลังไหม ไปดูกันก่อนเถอะ อุ้ย ไอ้นี่ตกใจ ไปเร็ว ไอ้นี่เดินนำหน้าสิ ไอ้นี่ เฮ้ย อย่า อย่าแกล้ง อย่าแกล้ง โดนหลอกอย่างนี้จนชินแล้ว นี่ไง ใช่เปล่า เออ ใช่ด้วย ดูด้านหลังให้ฉันด้วยเด้อ
เฮ้ยตัวอะไรอ่ะตัวอะไร
หืม
ตัวดำๆอ่ะ
หืม เสร็จแล้วไปเร็วไปเร็ว
เสียงอะไรอยู่อุ้ย
วิ่ง วิ่ง วิ่ง
อู้มาตุนวิ่งอยู่
วิ่ง ฮะ แล้วแกไม่วิ่งอ่ะ
มันมีตัวดำๆมาตุนบอกไปแล้ว
จริงเหรอ จริงเหรอ
เออ
ไปแล้วเว้ยไปแล้วเว้ยวิ่งวิ่ง
มันมีตัวดำๆมาตุนบอกแล้ว หยิบปืน ฉันบอกให้หยิบปืนแกไม่หยิบ
ขอจบเพียงแค่นี้นะคะ หัวใจจะวาย
ฉันบอกให้แกหยิบปืนแกไม่หยิบไอ้นี่
ขอ ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ ลาก่อนค่ะ บ๊ายบาย กด กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้คลิปนี้ด้วยนะ บ๊ายบาย ไปแล้วกลัว ไปทำงานแล้ว
ไอ้นี่ฉันบอก